หมดแรง
เอาลูก
แล้วมองเห็นวัดเนินบางที่เดียว ที่จะพออาศัยได้
พี่
เออ
ลูกปวดขา
กูนอนตรงนี้แหละ
ว้ายไม่เอาอะพี่นอนที่วัด
ไหวแล้ว
กลัวผีอะผี
มึงกลัวอะไร
อุ้ยนอนในวัดกลัวผี
โอ้ยกูเป็นผีเห็นมึงกูก็กลัว
โอ้
เบนมึงน่ากลัวมันอีกมึงจะกลัวทำไม กูมีเหตุผลที่ลูกนอนที่นี่
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ไป
เออพี่คุณมานะ
นอนพักผ่อนที่นี่ก่อนนะลูก
โอ้ย
เราไม่มีสตุ้งสตัง
ไปนอนข้างบนลูก
ทั้งสี่คนนั้นเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ
เราต้องนอนที่นี่
อ่ะ
เพราะถ้าเช้าเนี่ยหลวงพ่อแกออกบิณฑบาต
เฮ้ยเอ้า
เหลือข้าวอยู่ก้นบาตรเอามากินประทังชีวิตไว้ก็ยังดี เอาสี่คนอย่างน้อยก็มีข้าวพระกิน
อ่ะกู
นะ
อ๋อย
มึงคิดเหมือนกูไหมวะ
เออ
แต่คนที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดคือเจ้าใบ
นอนลูก
ขึ้นไปนอนลูก
ไป
ยามหนาว
พ่อดูแล
มีผ้าของพ่อคอยห่ม
อ๋ออ๋อ
ยามร้อนมีผ้าของพ่อคอยพัด
เออรู้ผมเลยลูกรู้ผมเลย
นะ
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเจ้าใบก็อาศัยศาลาวัด
นอนนะลูกนะ พี่อย่าหนีนะ
เอออยู่ตรงนี้แหละ
แล้วทั้งสี่คนก็หลับไป เวลาผ่านไป
เอ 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 มือไกว เปล แม่มีที่เฮ
ฮะ
กลอม
ผีว่ะ
ว่าควันเอ้ยควันมา อย่าร้องไห้ งองแง ที่บ้านที่เรือนปุ๊บดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย รักไม่มีขอบแดน ห่วงเจ้าดัง ดวงใจ โลกฟ้าที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แน่ตามต้อยต้อย เอ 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 มือไว้เป็น แม่นี่ที่เหตุ เพ ออก ไปเอ่ย ไป ไปลูกแม่ ไปลูก ไปไม่ต้องกลัวแม่นะลูกนะ แม่คิดถึงลูก แม่อยากกอดลูกนะไป ไปลูกแม่ ไปไม่ต้องโทษตัวเองนะลูกนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความผิดของแม่เอง
รำคาญหมาเหี้ย
ไม่ฟังแม่นะลูก
หอน
ไปอยากพูดได้ไหมลูก ถ้าไปอยากพูดได้ ไปต้องย้อนรอยถอยหลัง กลับไปที่บ้านหลังใหญ่ ไปหาเจ้าของผ้าขาวม้าผืนนี้ ให้เขา ใช้ผ้าขาวม้าผืนนี้ ลูบหัวของลูกสามที แล้วพูดคำว่า เอาโหสิ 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 แล้วลูกก็จะพูดได้ลูก ไปทำตามที่แม่บอกนะลูกนะ แม่คิดถึงลูก ถ้ามีโอกาส เราคงได้อยู่ด้วยกันนะลูกไป ตอนนี้หมดเวลาของแม่แล้ว แม่ไปก่อนนะลูก แม่ไปก่อนนะลูกไป
นั่น กูเห็นมึงด้วย เหี้ย หมาเหี้ย รำคาญเนี่ยหมาเนี่ย ตายซะ นี่
ไม่ตกใจตื่น เขาฝันว่าแม่มาหา
ไป ไปไหนลูก โอ้โห
นี่เลย ให้มันเล่าให้มันเล่า มันเกี่ยวกับหมาเหี้ย
โอ้
อะไรวะ เป็นไร
อดีโน่รับรางวัลครับขวามือ
โอ้นีโน่รับรางวัล
ไอ้
นีโน่นีโน่ มืออยู่นิ่งๆ
อ๋อ พี่แป้งรับรางวัลด้วย
ที่ไหนฮะ
หลังเมน
ฮะ คนให้ไปรออะไรตรงนั้นนะฮะ
โอ้ โอ้เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็น มึงเป็นอะไร นี่มันยังไม่เช้าเลยเวรปลุกมาเนี่ยตีสี่ตีห้า
นี่ฟังนะ
เมื่อคืน
เออเออ
ทำไม
เวย เวยครับ
เออ
เวยครับ
เออเปิดกูเปิดกล้วย เปิดกล้วยแล้วแล้วก็
มันบอกว่าไฟดับ
เออ
พอไฟดับแล้วยังไงต่อ
เออ ฮะ
เออ ใบนอน
นอนเนี่ยไปนอน
แล้ว ฝันเหรอ
เออ
ฝันว่าอะไร
อีโห
ฮะ
อีโห อีโห
ในวัดในวา แม่งมาเปิดโชว์กันขนาดนี้เลยเหรอวะ
ผีโผ
เออ
ผีโพ
โห
ใครวะผีมั่วเปล่ามึงกูว่ามึงไม่ได้กินข้าวแล้วหิวมึงหลอนไง ใครนะ ใครวะ แม่
เป็นโคกเลย แม่มาเป็นโคกเลย
มึงก็ทำท่าอย่างนี้กูรู้แล้วมึงไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอก
ไอ้โห
เออ
ลุง
เออ
อันนี้คืออะไร
โคก
ไอ้เหี้ยแม่ โคกไหนล่ะ
แม่ อ้าว
แม่
อ้าวแล้วพ่อล่ะ
โอ้ เออ
ไม่รู้ว่ะ
เวย กู
ลุง
ไม่ได้
พ่อเป็นใบ้
ไม่ได้
แล้วใบ้
ไม่ได้ ฝันฝัน
มันฝันมันฝัน
จะเล่าฝันให้ฟัง
เออ
เยี่ยเยี่ย
เดี๋ยว
ที่ผายเล่าธรรมดาไม่ต้องให้กูเล่นกันมาดิ
เออลองดู
อ๋อ
เอามึงเอามึงมึงไปได้ใบ
เออ
มึงไปได้ใบแล้วได้ฝัน
แต่อย่างนี้นะ
แม่
อ้าวป่วยป่วยป่วยครับป่วยครับ
เออ
ได้ยินเขาก็อยากบอกใครไอ้เนี่ยมันเชื่อให้ไฟดับ
เออมึงก็เล่นกับมันหน่อยสิ
คือ
หลับหลับเลย อย่าพูดด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยร้องเหมือนเป๊ะ ร้องเหมือนเป๊ะ
ไปลูกนะไป ไปไปไป ไม่ต้องร้องลูกมาเลยดีกว่า
เดิน น่ากลัว
เอออ๋อ เฮ้ย
เออตกใจดิ
ต้องตกใจสิ
เออมันตื่นไปจากฝันน่ะ
มึงไม่กลัวผีไง
เออ
มึงไม่กลัวผีไง
แม่
ผีผีกลัว
ไหน
เออ
แต่กูรำคาญหมา
ไอ้เหี้ยแต่มันเห่าอย่างนี้เลย
เอาไง
เฮีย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 รู้เฮียรู้
เยี่ยมเลย
เหี้ยอะไรล่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมบอกว่าลุงเยี่ยมเลยอืม
อ๋อ มึงต้องกลัว
ตกใจโอเคตกใจเลย
ใจ อ้าว
เออ
ฮะ
เฮีย
มึงตกใจแค่นี้
เออ เฮียเฮียไม่อีกแล้ว
เอานิดเดียวพอ
เออ
เออแล้วไงต่อ
ไป เฮ้ย
ไป
เฮ้ยลูกแม่
ไปมันต้องกลัวแม่
เออ
เออ
โอ้ย
กูว่าอีกหน่อยมึงพูดได้กูคงเป็นใบ้อะกูว่า
แม่ เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัวนะลูก
แม่ แม่
ใบเอ้ยใบเอ้ย แล้วมือลูบหัวเออลูบไปเริ่มมีอารมณ์แล้ว
เอา ไป ไป
ใบรู้ไหม
อาวู
อยากพูดได้ไหมใบ
เฮ้ย
เออ เออยายผมอยากพูดได้ใบอยากพูดได้ยังไงต่อวะ
อย่า
อยากพูดได้
ไป
ใบ
ไหนอะบ้า
เออเป็นยังไงต่อวะ
ฮะ
อะไรวะ
ถ้าใบอยากพูดได้ ให้ใบเต้นไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ย บ้าไง
อธิบาย moonwalk ใครก็จำได้
เฮ้
ให้ใบ
เฮ้ย
ย้อนรอยถอยหลัง
มึงก็เก่งเกินคน
ก็มันทำท่าถอยหลังอ่ะ
โอ้ยเฮียตึ้งดึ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 ง ย้อนรอยถอยหลัง
ใช่ เออ
เฮีย
ฮะ
เก่งเกิน
ฮะ
ย้อนรอยถอยหลัง
บ้า
กลับไปที่วัดเดิมบางไม่เอากูไปแล้วกูระแวงหมดแล้วไม่เอาแล้ว
จะระแวงอะไรมึงระแวงอะไร
มันดูจะไม่เหลือเหลือแต่เก้าอี้แล้ว โอ๊ยกูกลัว
พรุ่งนี้เขาทำงาน
อะ
พรุ่งนี้เขาทำงาน
นี่เขาไม่รู้ไม่น่ามาดูเรื่องแรก
แม่
ไม่ใช่ ย้อนรอยถอยหลังกลับไปที่บ้าน
เออ ฮะ
ไปหาให้ไปหา
อ๋อ นี่นี่
ไปหา
นี่
เอาผ้า
เอาผ้าผืนเนี้ย
เออหาหาหอ
เออ เออ
ไปหาเจ้าของผ้าผืนนี้
เออ
แล้ว
แล้ว
ฮะ หอ
ให้เจ้าของผ้า พูด
อือ อา
เออ เออ
พูดสามครั้งให้พูดว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โมโหทำไม มึงโมโหทำไม
จริงไหมเนี่ย ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง กลับไปที่บ้านไปหาคุณพระกูว่าเรื่องนี้คุณพระต้องเป็นคนจัดการไอ้ใบไปแล้วกู
เนี่ยสารก็จะไป
มึงพูดได้แน่นอน มึงคุยได้มึงพูดได้แน่นอนไอ้หลานนะ
ลุงนายจะพาเจ้าใบกลับไปบ้านหลังใหญ่ เพื่อไปหาคุณพระ ดูตัวเหตุการณ์ไงต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพระ
สวัสดีจ้าแล้วมาไงเนี่ย
ฉันนั่ง